คำเตือนวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้เครื่องบินในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำว่าซ่า
โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปสุ่มเพชรที่มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นกันนะครับผมใครที่อ่าใครที่กดดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปของพี่นะผมเป็นแอปนะกดผ่านลิงก์เท่านั้นแล้วก็อย่าลืมใส่อ่ารหัสอ่าของพี่ด้วยนะครับผมใส่ตรงรหัสนะแล้วมันก็จะได้สามสิบบาทฟรีๆนะครับผมใครที่อยากได้ก็กดดาวน์โหลดเลยและที่สำคัญพี่จะสุ่มเพชรให้ฟรีด้วยหนึ่งครั้งนะครับผมใครที่ทำแล้วก็คอมเมนต์หนึ่งมาด้วยไปเราไปสุ่มเพชรกันเลย ก็สวัสดีคนไทยเชื้อสายดาวเคราะห์กันทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็เข้ามาสู่ในกิจกรรมสุ่มวงล้อแจกเพชรอีกเช่นเคยนะครับผมใน อี พี ที่แล้วพี่ขอไปหนึ่งร้อยห้าสิบไลค์นะครับผมมันก็เลยมาสองร้อยไลค์ก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับผมที่คอยกดไลค์ให้พี่นะครับผมพี่จะได้มีทำเออพี่จะได้มีกำลังใจทำ อี พี ต่อไปนะครับผม อี พี นี้พี่ขอแค่หนึ่งร้อยไลค์พอนะผมถ้าไม่ถึงหนึ่งร้อยไลค์พี่จะไม่ทำ อี พี ต่อไปแล้วนะครับผม วันนี้พี่จะมาหมุนวงล้อคนที่สุ่มใน อี พี ที่แล้วนะครับผมไม่ใช่ดิใครที่คอมเมนต์ใน อี พี ที่แล้วนะครับผม ว่ามีใครจะได้บ้างนะผมพี่จดไว้แล้วนะผมรายชื่อสามสิบ ห้าคนแล้วก็ห้าสิบคนนะครับผม มาพร้อมกันแล้วเรามาหมุนกันเลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปหมุนฟังกติกาก่อนขั้นตอนแรกผมกดแชร์ก่อนนะผม กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามพี่นะผมมันจะได้แจ้งเตือนเวลาพี่อัพคลิปใหม่ๆนะครับผม น้องๆจะได้มาคอมเมนต์ทันนะครับผม พร้อมแล้วคนที่ สองพันหนึ่งร้อย เลย สองพันหนึ่งร้อย ได้เท่าไหร่เอ่ย สองพันหนึ่งร้อย ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้โห คนแรกก็ปามาหนึ่งร้อยเพชรเลยนะผมยินดีด้วยนะครับคนที่หนึ่ง มี YouTube เด้งขึ้นมาด้วย คนที่ สองพันสองร้อย นะครับผม อือหือโอเคครับผมยินดีนะครับผมห้าสิบเพชรนะครับผมต่อไปนะครับทุกคน อ่ะยาวไปครับผมยาวไป คนนี้เท่าไหร่เอ่ย คนที่ สองพันสามร้อย ใช่ไหมโอ้โหขอ ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับคนได้ศูนย์เพชร มาต่อไปครับทุกคน มาเดี๋ยวกันเออมันจะได้เท่าไหร่กันเนาะขอให้ได้เยอะๆทุกคนนะครับ เฮ้ยหนึ่งหมื่นเบ้าหนึ่งหมื่นเบ้า อือหือร้อยห้าสิบนะผมคนที่สองพันห้านะผมมาคนที่สองพันหกต่อเลย คนที่สองพันหกว่ายังไงครับผมจังหวะนี้ว่ายังไงครับผม อือหือคนที่สองพันหกได้ห้าพันเพชรเลยนะครับผมโอ้โห ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับอย่าลืมเอาเพชรไปแบ่งพี่บ้างนะ คนที่สองพันเจ็ด สองพันเจ็ด ไปยังไงเอ่ยโอ้โห วันนี้ออกเยอะครับผมวันนี้ออกเยอะนะวันที่สองพันเจ็ดได้ไปหนึ่งพันเพชรก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผม ใครอยากให้อ่าเพื่อนหรือน้องหรือพี่ตัวเองได้นะผมก็บอกแชร์บอกต่อมาคอมเมนต์ได้นะเพื่อมีโอกาสได้สุ่มแบบนี้นะอาจจะ อาจจะมีโอกาสได้แบบนี้เลยนะมีสูงเลยนะเพราะว่าคนไม่ค่อยมาคอมเมนต์กันนะ เพราะว่าพี่สุ่มมาก็มีแต่อ่าคนอายุสิบแปดมั้งแล้วก็อ่ามีเด็กอยู่สิบขวบถึงสิบ สิบสองมั้ง อ่ะมีแค่นี้นะแต่ส่วนมากจะไม่เจอสิบเจ็ดสิบแปดไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นเลย มาคนสุดท้ายแล้ว คนที่สองพันสิบนะผมอ่ะแถมให้อีกหนึ่งคนแล้วกันแล้วก็คนที่เหลือพี่จะสุ่มอ่าหลังไมค์นะผมแล้วคลิปมันจะยาวไปกว่านี้นะ อ่ะคนที่สองร้อยสิบเอ็ดเออสองร้อยสองพันสิบเอ็ด โอ้โหสิบเพชรนะผมก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับผมกติกามีอยู่ว่านะผมกดไลค์คลิปนี้ครับผมกดแชร์คลิปนี้ครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม และก็ให้ถึงห้าไอ้ไม่ดิหนึ่งร้อยไลค์นะผมคลิปนี้พี่ขอแค่หนึ่งร้อยไลค์จะมีพี่ต่อไปมาแน่นอนนะครับผมถ้าไม่ถึงก็ไม่ทำแล้วนะครับผมจะทำแบบคลิปแบบอื่นมานะครับผม โอเคครับผมนะใน อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปสุ่มเพชรหลังไมค์ต่อแล้ว ก็บ๊ายบาย
Perfect.